จริงด้วย ล้างยังไงได้วะไอ้หนู
หนึ่งสองสามลุกยืนปึ๊บใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แม่ยืนเลยนะ แม่ยืนเลยนะ
เออฉี่ซะฉี่ซะแม่ฉี่ซะ
แม่ยืนได้เลยยืนได้เลย
แม่ฉี่ไว้นะแม่นะฉี่เลยฉี่เลยฉี่เลย
ยืนได้เลย
จะแค่ฉี่เนี่ยมันร้อน ฉี่เลยแม่ฉี่เลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออวันนี้ไม่มีตุ่มแล้วแม่แม่ตุ่มหายแล้วแม่ ล้างสะอาดเช็ดสะอาดแล้วไม่มีตุ่ม สำคัญมากเลย อืม เพราะเวลาที่เขาเป็นอะไรนะเขาจะไม่ยอมกินอะไรเลย
อืม
เขานะ จะไม่กินอะไรแผลแห้งหมดเลย
อืม
เออแปลกจริงๆเลย โอ้โหชั้นหนึ่งเลยคนคนนี้ เป็นคนที่
เขารู้เขารู้
วิธี ทำอย่างพระธุดงค์ไงหนู
อืม
ทำอย่างพระธุดงค์พระธุดงค์เขาก็ใช้วิธีอดข้าวอ่ะ เวลาเขาป่วยนะ
อืม
ก็นอนเฉย
อ้าวทาแป้ง
ๆพอนอนเฉยๆสามวันเขาก็หายแล้ว
ทาแป้งแป้ง
เจ้านี้ก็เอาอย่างนั้น
อ้าวผ้าถุงลง
อือหือ
ถุงลง ถุงเลย
เอาละตอนนี้หน่วยนาดได้เลย หน่วยนาดได้เลยวันเนี้ย
เอาละกอดคอเนตรเลย
อ่า
ปึ๊บ
กอดคอเนตรแล้วก็
ก้าวขาอย่างมั่นคง มือเท้า
หันท้ายหันท้ายหันท้ายขึ้น
มือเท้า
แม่หันท้ายขึ้นหันท้ายขึ้นหันท้ายขึ้น
หันซ้าย อ่าเรียบร้อย
หันหน้ามาคุยกันหน่อยสิแม่ไม่ต้องไป
เรียบร้อย
รีบนอนนักแม่ นะแม่นะ ไม่ต้องรีบนอนนัก นะ